การยุบรวมองค์กรอิสระสองแห่งคือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับในช่วงนักข่าวพลเมืองซีรีพอร์เตอร์มีความเห็นจากหลายพื้นที่ต่อเรื่องนี้ติดตามต่อกับคุณวิภาพรวัฒนวิทย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์กับช่วงนักข่าวพลเมืองซีรีพอร์เตอร์ มีความเห็นและปฏิกิริยาเกิดขึ้นในหลายพื้นที่สำหรับกรณีการยุบรวมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและผู้ตรวจการแผ่นดินเข้าไว้ด้วยกันเริ่มกันที่พื้นที่ภาคใต้ศูนย์ทนายความมุสลิมจังหวัดปัตตานีมองว่าที่ผ่านมายังคงไม่เห็นการทำงานในเชิงรุกของทั้งสององค์กรโดยหากมีการยุบรวมทั้งสององค์กรเข้าไว้ด้วยกันจริงแต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานที่เป็นแบบราชการอย่างเดิมได้ก็จะไม่สามารถตอบโจทย์พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ที่ต้องการการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว
คือผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาเนี่ยถ้าถ้าถ้าพูดถึงบทบาทของทางภาคใต้เนี่ยแทบที่จะเรียกได้ว่าไม่ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเลย นะครับไม่ว่าจะไปเป็นการร้องเรียนอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยมีบทบาทหรือว่า action อะไรเลยแต่กรรมการสิทธิมนุษยชนพอที่จะมีรายงานออกมาบ้างนะครับถึงแม้มันจะไม่เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ามันไปรวมกันแล้วเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจว่าบทบาทมันจะไปในรูปแบบไหนถ้ายังเป็นแบบของผู้ตรวจการแผ่นดินของของรัฐสภาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในสามจังหวัดเนี่ยไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะเห็นผลในการเปลี่ยนแปลงปัญหาการละเมิดสิทธิในพื้นที่ได้
ขณะเดียวกันเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ระบุว่าที่ผ่านมาเมื่อชาวบ้านถูกละเมิดสิทธิ์และไม่ได้รับความเป็นธรรมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นด้านคดีหรือกรณีการซ้อมทรมานจึงไม่เห็นด้วยกับการยุบรวมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติในครั้งนี้
คือ ถ้าจะเปลี่ยนแปลงในคณะกรรมการสิทธิ์แล้วต้องการที่จะยุบรวมกันกับผู้ตรวจการแผ่นดินจริงๆก็น่าจะตั้งเป็นแผนกโดยตรงไปเลยว่านี่คือแผนกของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนใช่ไหมชาวบ้านก็จะได้เข้าถึงจุดนั้นโดยที่ไม่ต้องผ่านเป็นขั้นตอนกว่าจะเข้าไปถึง ถึงขั้นของคณะกรรมการสิทธิ์ต้องผ่านระบบไหนยังไงอะไรแบบไหนมันหลายขั้นตอน
ส่วนที่ภาคอีสานเจ้าหน้าที่ศูนย์ข้อมูลสิทธิมนุษยชนและสันติภาพอีสานนายเดชาคำเบ้าเมืองระบุว่าการมีอยู่ของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำคัญในการร้องเรียนและตรวจสอบการถูกละเมิดสิทธิของประชาชนที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ โดยเฉพาะบทบาทของนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระกรรมการสิทธิชุดปัจจุบันที่ทำให้ชาวบ้านได้ข้อมูลเพื่อใช้ในการฟ้องร้องต่อศาลปกครอง
แต่ว่าพอเว้าเรื่องการละเมิดสิทธิทุกคนรู้สึกว่าเห็นการละเมิดสิทธิแล้วมันมันเป็นปัญหารวมกันอันนี้สำคัญผมมองว่า
อืม จ้ะ
อ่าแต่ว่าชุดปัจจุบันมันใช่ไหมชุดที่สองที่ที่นี่กันเนี่ย
จ้ะ
มันก็มีหลายคน ซึ่งเขาคัดค้านตั้งแต่ต้นบางคนที่แบบ เอ่อ เป็นคนที่เคยกระทำ ชาวบ้านมาก่อนไปละเมิดสิทธิชุมชนมาก่อนนี่มาเป็นกรรมการสิทธิพอพวกเขาบ่เห็นนี่พวกเขาก็โต้พวกเขาก็ มีมีข้อคิดเห็นต่อไปไอ้ไอ้แสดงความเห็นออกไปเมื่อเป็นว่าเป็นผู้ใดมากับพวกเขาก็ยอมรับ
ขณะที่อาจารย์มาลีสิทธิเกรียงไกรจากศูนย์ศึกษาชาติพันธุ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีความเห็นว่าโดยอำนาจหน้าที่และโครงสร้างของทั้งสององค์กรมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามในมุมมองของชาวบ้านตามที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้ลงพื้นที่ล่าสุดคือพื้นที่บริเวณแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีชาวบ้านยังคงมีความกังวลว่าหากไม่มีกรรมการสิทธิ์ชาวบ้านจะมีช่องทางเรียกร้องมากน้อยแค่ไหน ขณะที่นางสุนีชัยรสอดีตคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติยังพูดถึงเรื่องนี้ว่าควรเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีทางเลือกเพราะบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและผู้ตรวจการแผ่นดินมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะในบทบาทการตรวจสอบนโยบายของภาครัฐที่มีผลต่อสิทธิมนุษยชนและการทำงานในรูปแบบการรณรงค์ คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนักข่าวพลเมืองด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวของคุณมาตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ค่ะเพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนและพบกับเราได้ใหม่ในช่วงสุดท้ายของข่าวค่ำไทย พี บี เอส สวัสดีค่ะ